สวัสดีครับผมวันนี้มาศูนย์จอนเดียร์ครับ โอ้ พาหมู่มาธุระครับก็เลย แวะมาเบิ่งครับ โอ้ใหญ่ครับ ยางท่วมหัวเลยครับ รุ่นใดล่ะนี่ 6125M อุปกรณ์เพิ่นมีครบเลยครับ ทางนี้เด้รุ่นใดนี่ 5076 โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ขึ้นเบิ่งกันนะ บ่ทันเคยลองขับจักเที่ยครับรถรุ่นนี้ โอ้คาดแข็งอยู่เว้ย งามครับ ตัวนั้นน่าจะ90แรงครับ โอ้จอดโดน วันนี้อยู่ศูนย์ สี่แยก บัวขาวครับบัวขาวโพนทอง ตรงข้ามเป็นนิวฮอลแลนด์ครับนั่น เราไปถามเครื่องปลูกมันเพิ่นกัน ครับหลายครับนี่ว่าจอนเดียร์ครับ <laughs> โอ้ผมก็บ่รู้เนาะข้อมูลมันผมก็เลยจักสิว่าจั่งใดเว้าบ่ได้ดอก ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ครับ6095โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ครับพาเพิ่นมาเฮ็ดธุระครับจะเอาบ่รุ่นนี้บ่
แม่น
เอารุ่นนี้ละติ
ใหญ่กว่า98คูโบต้าอีก
ใหญ่เนาะ
กระทะ หน้าหลังใหญ่กว่าเบิดเลย ทุกอย่างใหญ่กว่าเบิด
ใหญ่เนาะ นี่ครับเพิ่นกำลังส่งครับ รุ่นใดล่ะนั่น น่าจะเป็น5050E ครับ เฮ้ยรุ่นใดล่ะอยู่เทิงรถ เพิ่นมีเครื่องปลูกมันบ่น้ออยู่นี่
มี
มีอยู่บ่ ใส่62ไหมรุ่นอยู่ไสวะ
อยู่สำนักงานใหญ่
อยู่นี่น่ะแหมบ่มีบ่
อยู่นี่
ไปเบิ่งหันดู
ย่างลงไปเบิ่งนี่
ฮะ
เดี๋ยวเขียวๆนี่ไหม
โอ้นี่ประตูครับ ปักยางไปเบิ่งเครื่องปลูกมันกันครับ โอ้ มีอีหลีเว้ย นี่ ผานไถก็มีครับ นาซา ใส่นาซาเบิด ครับ เพิ่นกำลังเตรียมส่งครับ เตรียมส่งรถ โอ้ พ่วงเลยตัวนี้ ส่งไสครับผม
ไปมุกดาหารครับ
ขึ้นมุกดาหารเลยเหรอ
ใช่ครับ ของเราจะให้มุกส่งให้ครับ เพราะพรุ่งนี้ขนส่งเราไม่ว่าง
ครับ
จะไปลงไว้ที่มุกดาหาร แล้วให้มุกดาหารส่งต่อให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับ กะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ นะครับ บรรยากาศนะครับ นิวฮอลแลนด์อยู่ฝั่งพุ้นครับ บ่ได้ข้ามไป เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดธุระอยู่ฝั่งนี้ ก็เลยได้อยู่แต่ฝั่งนี้ครับ AC Tractor สาขากุฉินารายณ์ อยู่บัวขาวเฮานี่แหละครับ เบิ่งเพิ่นกำลังออก เพิ่นสิเอารถไปลงไว้สาขามุกดาหารครับ แล้วก็สิให้สาขามุกดาหารส่งต่อครับ คันนี้บ่รู้ว่าเอาไปหยังครับ มือสองบ่ นะครับ ผมก็สิถามราคาเครื่องปลูกมันอยู่ครับ เอา คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ <laughs> มีโอกาสมาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ